ครับมาลูกค้าเราจะมาลองตัวนี้ให้ยันม่าตัวนี้ สาม ที เอ็น เอ เจ็ดสอง สิบแปดแรง ดูความสวยตัวนี้สภาพนี่นะ ใครได้ไปนี่ ดูครับน็อตยัง ยังไม่มีสนิมเนี่ยท่อน้ำตาลน้ำตาลอยู่เลยครับเนี่ย แต่ตัวนี้มีปล่องครบๆถ้าท่านไปใส่เรือหรือใส่อะไรไม่เอาก็บอกครับเกะกะบางท่านไม่ไม่ใช้หรอกมันหนักนะสวยๆกิ๊บๆรุ่นนี้มีขาคันเร่งอันเดียวนะ เบาสุดแล้วดับเลยเอ้าให้ฟังเสียงก่อน ไป โอ้ เป็นไงครับเสียงนิ่ม โอ้ในขาวแวบเลยอ่ะ โอ้โห น้ำมันเครื่องก็ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวครับเนี่ยน้ำมันเครื่องขึ้นไว แต่รุ่นแบบวัดสูงเราก็ให้ดูได้ แบบวัดสูงอ่ะ ตัวนี้นะสุดยอดไม่ผิดหวังครับ อ่า ดูควันไอเสีย อ่ะเบาดับเบาสุดดับเลยนะ โอ้โห เบานับรอบได้เลยครับเนี่ย อ้โหเนี่ย สุดยอดเลยไป เด้งดึงเด้งดึงแจ๋วครับ